นำโดยพระเดชพระคุณพระเทพวชิรเวทีเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย รองเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย พระสงฆ์สมณศักดิ์รวม 17 รูป ซึ่งเป็นวาระที่ครบรอบ 777 ปี แห่งพ่อขุนรามคำแหงได้เรียนเชิญท่านนายอำเภอทุ่งเสลี่ยมครับ ท่านสุภาวิลี บนหงส์ ได้กล่าวราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
คำถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช หรือพระบาทกมรเตงอังศรีรามราช เป็นพระกษัตริย์พระองค์ที่สาม แห่งพระราชวงศ์พระร่วง ที่ปกครองราชอาณาจักรสุโขทัย ทรงครองราชย์ประมาณ พ.ศ. 1822 ถึง พ.ศ. 1841 ทรงเป็นพระราชโอรสในพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ประสมกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย กับพระนางเสียง เมื่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระชนมายุ 19 พรรษา ได้ทรงทำยุทธหัตถีมีชัยต่อ ขุนสามชุมเจ้าเมืองโฉด ด้วยความกล้าหาญในครั้งนั้น ทำให้พ่อขุนศรีอินทราทิตย์พระราชทานนามให้ว่า รามคำแหง ที่มีความหมายว่า รามผู้กล้าหาญ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเปี่ยมไปด้วยพระอัจฉริยภาพ และพระปรีชาสามารถทั้งด้านการปกครอง เศรษฐกิจ ศาสนา และศิลปวิทยาการต่างๆ ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันทรงคุณประโยชน์แก่แผ่นดินไว้นานับประการ ทรงเป็นธรรมิกราชปราชญ์ผู้รู้ธรรม ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า ขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง และสร้างสรรค์มรดกทางศิลปะและวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติไว้อย่างอเนกอนันต์ ในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ถือว่าเป็นยุคที่กรุงสุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุด บ้านเมืองมีความรุ่งเรืองเป็นปึกแผ่นมั่นคงสงบสุข ไพร่ฟ้าหน้าใสอยู่ดีกินดี สภาพบ้านเมืองก้าวหน้าทั้งด้านเกษตร การชลประทาน การอุตสาหกรรมและศาสนา พระราชกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติของพระองค์ ล้วนแต่เป็นการวางรากฐานแห่งความเจริญไว้แก่ประเทศชาติ และปวงชนชาวไทยทุกคนสืบต่อจนมาถึงทุกวันนี้ เป็นระยะยาวนานมากกว่า 700 ปี พระราชกรณียกิจที่สำคัญในด้านต่างๆของพ่อขุนรามคำแหงมีดังนี้ 1. ด้านการปกครอง พระราชกรณียกิจด้านการเมืองการปกครองของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประกอบด้วย 1. ทรงรวบรวมแคว้นต่างๆเข้าด้วยกันจนอาณาเขตของสุโขทัยได้ขยายออกไปกว้างขวางไพศาลกว่าทุกสมัยที่ผ่านมา 2. โปรดให้สร้างพระแท่นศิลาขึ้น เรียกว่าพระแท่นมนังคศิลาบาท ตั้งไว้กลางดงตาลสำหรับให้พระภิกษุสงฆ์ขึ้นแสดงธรรมในวันธรรมสวนะ และทรงใช้เป็นที่ประทับสำหรับอบรมสั่งสอนบรรดาขุนนางและพระสงฆ์นิกรในวันธรรมดา 3. ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองด้วยพระเมตตาธรรม ต่อไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร์ ทรงเอาพระทัยใส่ใจดูแลทุกสุขของราษฎรอย่างใกล้ชิด พระองค์โปรดให้แขวนกระดิ่งไว้ที่ประตูพระราชวัง เพื่อให้ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนและไม่ได้รับความเป็นธรรมไปสั่นกระดิ่งกราบทูลความเดือดร้อนของตนให้พระองค์ทราบ พระองค์ก็จะทรงตัดสินด้วยพระองค์เอง 2. ด้านเศรษฐกิจ พระราชกรณียกิจทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญของพ่อขุนรามคำแหงประกอบด้วย 2.1 โปรดให้สร้างทำนบกั้นน้ำที่เรียกว่าสิริพงษ์ เพื่อนำไปใช้ในตัวเมืองสุโขทัยและบริเวณใกล้เคียง โดยอาศัยแนวคันดินที่เรียกว่าเขื่อนพระร่วงทำให้มีน้ำสำหรับใช้ในการเพาะปลูกและอุปโภคบริโภคในยามที่บ้านเมืองขาดแคลนน้ำ 2.2 ทรงส่งเสริมการค้าขายภายในราชอาณาจักรเป็นอย่างดี ด้วยการไม่เก็บภาษีผ่านด่านหรือจังกอบจากบรรดาพ่อค้าที่เข้ามาค้าขายในกรุงสุโขทัยทำให้การค้าขายขยายออกไปอย่างกว้างขวาง 3. ด้านวัฒนธรรม พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทางด้านวัฒนธรรมมีดังนี้ 3.1 ทรงคิดประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นใช้แทนด้วยตัวอักษรขอมที่เคยใช้กันมาแต่เดิม เมื่อพ.ศ. 1826 เรียกว่าลายสือไทย และได้มีพัฒนาการมาจนเป็นลำดับจนถึงอักษรไทยในยุคปัจจุบันทำให้คนไทยมีอักษรไทยใช้จนถึงทุกวันนี้ 3.2 ทรงรับเอาพระพุทธศาสนา นิกายเถรวาท ลัทธิลังกาวงศ์จากลังกาผ่านเมืองนครศรีธรรมราชมาประดิษฐานที่เมืองสุโขทัยทำให้พระพุทธศาสนาวางรากฐานมั่นคงในอาณาจักรสุโขทัย และเผยแผ่ไปยังหัวเมืองต่างๆในราชอาณาจักรสุโขทัย จนกระทั่งได้กลายเป็นศาสนาประจำชาติไทยจนถึงทุกวันนี้ 3.3 โปรดให้จารึกเรื่องราวบางส่วนที่เกิดในรัชสมัยของพระองค์ โดยปรากฏอยู่ในศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่หนึ่ง ทำให้คนไทยยุคหลังได้ทราบ และนักประวัติศาสตร์ได้ใช้ศิลาจารึกดังกล่าว เป็นข้อมูลหลักฐานในการศึกษา ค้นคว้าเรื่องราวประวัติศาสตร์สุโขทัย 4. ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ พระราชกรณียกิจทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของพ่อขุนรามคำแหงได้แก่ การใช้ความสัมพันธ์ทางด้านการทูตและความสัมพันธ์ทางด้านวัฒนธรรม โดยเฉพาะทางด้านพุทธศาสนาแทนการทำสงคราม ทำให้สุโขทัยมีแต่ความสงบร่มเย็น ไม่เกิดสงครามกับแคว้นต่างๆในสมัยของพระองค์ และได้หัวเมืองประเทศราชเพิ่มขึ้นอีกด้วย ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถของพระองค์ในหลายๆด้าน ดังเช่นที่ได้กล่าวถึง ปวงชนชาวไทยทุกคนจึงได้พร้อมใจกัน ถวายพระราชสัญญาสมัญญาแด่พระองค์เป็นมหาราช พระองค์แรกของกษัตริย์ไทย และได้มีการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ไว้เพื่อสักการะณบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน พ.ศ. 2528 ทั้งนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้วันที่ 17 มกราคมของทุกปี เป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2533 เป็นต้นมา ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ ซึ่งถูกกำหนดขึ้นอย่างเป็นทางการครั้งแรก
ครับนี่คือท่านนายอำเภอทุ่งเสลี่ยมได้กล่าวคำถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพ่อขุนรามคำแหงมหาราช